สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ โปรพิเศษนะคะ ดูดวงลายมือลายเส้นพร้อมกับไพ่ยิปซีนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะจากปกติ 599 ลดเหลือ 399 เท่านั้น ดูครบจบทุกเรื่องนะคะ พี่น้องจ๋านะ หมดเขตการจองนะคะ วันที่ 16 นะคะ กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ โปรนี้เพื่อพี่น้องโดยเฉพาะใครที่ยังไม่เช็คดวงนะคะ จนถึงสิ้นปีนะคะ เพื่อต้องการที่จะทราบว่าสิ่งที่เราคาดหวังมุ่งหวังหรือเป้าหมายที่จะทำนั้นสำเร็จหรือเปล่านะคะ เอาแผนที่ชีวิตคือลายมือลายเส้นของเราเป็นตัวบอก จะชัดเจนยิ่งกว่า และเอาการตัดสินใจนะคะ โดยการชี้แนวทางของไพ่ยิปซีแม่นเวอร์ ชุดครูของคุณป้าหมอเป็นตัวนะคะการันตีอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะ พี่น้องขานะ สำหรับลายมือลายเส้นนั้นจะดูครอบคลุมไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามีเส้นให้ทักนะคะ ในหลายเส้นนะก็จะทำนายให้นะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะดูสั้นๆนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายน หรือจนถึงสิ้นปีให้ไพ่ยิปซีเป็นตัวบอกนะคะ ว่าควรทำแบบไหนอย่างไรนะคะ แนวทางที่เราคิดเอาไว้นั้นนะคะ ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง ฉะนั้นใครต้องการเช็คดวงนะคะ ในโปรพิเศษนี้ดูครบจบทุกเรื่องนะคะ และเป็นทางออกที่ดีมากมายนะคะ พี่น้องจ๋าทัก ID ไลน์ด่วนเลยนะคะ พี่น้องคะจองเอาไว้ก่อนที่จะดูนะคะ ช่วงไหนก็แล้วแต่ และทักมาคุณป้าหมอจะจัดคิวให้นะคะ พี่น้องคะและเจอกันค่ะ